จะมองเห็นเมตตาตัวอัปปมัญญาอะไรที่หลวงพ่อสอนที่กว้างขึ้นนะคะ
เออ เออ เดี๋ยวเราเรา เอาต่อก่อนแล้วเดี๋ยวใคร ติดตรงไหนก็ไปซักกัน คือพอ เมตตาอัปปไอตัว ตัวศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าสูงสุด เราก็จะเชื่อท่านว่าทุกคน ตามนิสัยวาสนาคนที่แก้ได้คือท่านองค์เดียว พอเราเชื่อท่านอย่างนี้มันก็หลุดเลย ทุกคนก็แบบทุกคนปรารถนาความพ้นทุกข์ เราจะเห็นทุกคนเนี่ยไปทางเดียวกับเราเหมือนทำโรงทานเหมือนอะไรเนี่ยไปไหนก็ว่าไหนก็ ไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันลื่นเริง ฟังให้ดีนะพอเราลื่นเริงในธรรมชาติแบบนี้เหมือนอยู่ในเรือลำเดียวกัน ฟังให้ดีนะเมื่อเหมือนอยู่ในเรือลำเดียวมันก็มีแต่ความสนุกสนาน แต่บนสนุกสนานเชื่อไหมทุกเราสมมติเราเนี่ยเราลื่นเริงในการทำทานเนี่ย เราก็ไม่อยากให้เลิก จริงป่ะ
อืม
มันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ นะเพราะเพราะเพราะพระเจ้าก็มองว่าไอ้ที่เราลื่นเริงเนี่ยมันลื่นเริงในเป็นธรรมชาติในธรรมชาติธรรมชาติเย็นร้อนอ่อนแข็งนี่คือธรรมชาติ ธรรมชาตินี้มี มีมีมาได้ไปได้ ให้เรามองเห็นตรงนี้เช่นอย่างนี้อากาศอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติธรรมดา น้ำจากเป็นน้ำปิงวังยมน่านมารวมเป็นเจ้าพระยาให้เราได้พายเรือเล่นกัน เอาพายเรือเล่นพอถึง น้ำลดมันก็แห้ง ก็พายไม่ได้ก็รอปีหน้าเห็นเป็นไรเลย
อืม
เห็นไหมจิตให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว เนี้ยคือธรรมชาติเมื่อจิตยอมรับสภาพการเปลี่ยนแปลงอย่างเนี้ย เป็นธรรมดา
อืม
เข้าใจนะเห็นธรรมชาติเป็นธรรมดา จิต ก็เลยเห็นธรรมดาเป็นธรรมดาจิตเลยจิตเข้าใจธรรมดาตัวนี้เลยจิตเขาเรียกว่าจิตอยู่เหนือธรรมชาติ
อืม
พอเข้าใจนะไม่เออก็น้ำยังไม่ขึ้นก็ยังไม่ขึ้นดิให้เรียกจิตอยู่เหนือธรรมชาติมันไม่ ไม่อะไรไม่กังวลวุ่นวาย นะจิตอยู่เหนือธรรมชาติ พอจิตอยู่เหนือธรรมชาติตรงเนี้ยเราจะเห็นในนิมิตที่ใจเราเดินได้อินทรีย์ห้าพละห้ามาถึงตรงเนี้ย จิตอยู่เหนือธรรมชาติแล้วดูที่เรา สิ่งแวดล้อมในขณะจิตเราอยู่เหนือธรรมชาติเป็นยังไง เป็นยังไงก็คือจะมีสิ่งมากวนเราอีก กวนเราให้หลุดจากปัจจุบันนั่นแหละ เราก็เอาสิ่งนั้นนะพระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งรอบตัวทั้งหมดอะ คือตอนนี้เราขึ้นมาด้วย แรงใจเราเป็นทานอยู่แล้วทานมีอยู่ในใจ อยากช่วยหมดแล้วทั้งสากลโลก อย่างเสียงไก่ร้องเสียงหมาเห่า จิตมันจะตวัดไปเลย เฮ้ยมันกำลังทุกข์อะไร ไอ้นี่ร้องเอ๊ะมีใครไปรังแกมันเปล่ามันจะออกไปอย่างเงี้ย แต่ตอนเช้าลองตื่นมาลองดูดิมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าใจเรานิ่งมาหมดแล้วเนี่ย เนี่ยพอใจอย่างเงี้ยอ๋อมันเป็นไปตามกรรม ไอ้สิ่งที่มากวนเรานี่มันจะวูบหายไปเลย พอวูบไปมันเหลือจิต น่าจะเป็นจิตหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเนื่องจากจิตเรายัง พิ้วไปพิ้วมามาตั้งแต่ต้นมาตอนนี้มันก็ยังมีจิตมีรอยพิ้วอยู่ ไอ้พิ้วเนี่ยเห็นเป็นเปลวเปลวสะบัดไปสะบัดมาเปลวไฟอ่ะ เออ ก็เข้าสู่อุเบกขาซะให้ได้ ก็มันก็คือกลับมาอยู่ตรงปัจจุบันให้ได้ไงกระชับมันให้อยู่กับปัจจุบันนะ หัวใจเต้นลมออกปุ๊บพอกระชับมาอยู่กับปัจจุบันอันนี้คือสังขารูอุเบกขาญาณกระชับปุ๊บ ไอ้ตรงที่พิ้วเนี่ยมันจะดับหมดเหลือจิตหนึ่ง พอเหลือจิตหนึ่งแล้วเขาจะทำงานเขาเอง อันนี้เราจะไม่สอน และแต่ละคนจะต้องดูเองว่าจิตมัน แต่เป้าหมายของเราคือ มันไม่มีเรา มันไม่มีเราได้ยังไง ก็อย่าเป็นสัญญาอย่าไปอะไรก็ดูมีเราก็มีวะ มีแค่นี้เรื่องเล็กแล้วก็ไม่ได้ลงมาทุกข์กับเขาแล้ว ถ้ายัง ถ้ามันก็ได้คำตอบไม่มีเราแล้วเรามาคุยกัน เข้าใจนะถ้าบอกไปก่อนเป็นสัญญา แล้วตรงพอไม่มีเราเนี่ยคือมรรคผลนิพพานแหละ แต่ยังไม่ถึงนิดนึง ก็ติดแตะติ่งไว้ก่อนเพราะบอกไปเนี่ยเป็นสัญญาก็เข้าไม่ได้แล้ว เพราะมันจะไปมโน จิตมันปุ๊บก็เข้าไปเลย แล้วเราก็ดูของครูบาอาจารย์ไม่ว่าหลวงตาไม่ว่าหลวงปู่มั่น หลวงปู่ดุลอะไรก็ไม่มีใครบอกตรงนี้ก็ให้เป็นแค่จิตหนึ่งเท่านั้นเองหลวงปู่ดุลนะให้มาถึงแค่จิตหนึ่ง ทุก ทุกคนตั้งใจสอนมาก็จะเยอะ มาจ่อให้แค่นี้แล้วทุกคนเดินเข้าไปเอง ทำความเข้าใจตัวเอง เข้าใจนะ อืม ก็ทำแล้วก็ตอนนี้ถ้าเจอกันก็มาดูตอนนี้จิตมันไปอย่างนี้เราก็จะดูว่าจิตมันหลงออกก็เปล่า หลงออกเราก็จะตะล่อมเข้า ให้ตรงจิตหนึ่งเนี่ยมันแข็งแรง แล้วเดี๋ยวมันหลงมันเอง ก็ยังไม่หลงก็ประคองไว้อย่างเนี้ยแต่ไม่มีทุกข์อ่ะ ก็เราบรรลุสมกับความตั้งใจของเราแล้วไม่มีทุกข์ เหลือแต่มีสิ่งที่มาสร้างความ อะไรเขาเรียกอะไร สร้างความรำคาญ แต่จะรำคาญไม่ได้เพราะความเมตตาของเรานั่นเองเฮ้ยนั่นทำไมร้องวะ เออไอ้นี่มันร้องมันมันขาดอะไรคือไปห่วงกังวลเขา เข้าใจนะ เออ งั้นประคองให้อยู่จิตหนึ่งให้ได้ เห็นไหมจะเห็นว่าจากจาก จากพอเราทำเมตตาอัปปมาณญาได้ เราประคองจิตเราให้เป็นจิตหนึ่งอะไรที่มา สร้างความกังวลเนี่ย เราพยายาม ปัดออกปัดออกด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งนั้นเลยไม่ได้พิจารณาด้วยเงื่อนทำตัวเอง ใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ทุกคนเป็นไปตามกรรม แล้วก็อะไรทุกคน วาสนาวิบากกรรม ไม่มีใครแก้ได้นอกจากพระพุทธเจ้าองค์เดียว เพราะนั้นมันเป็นไปตามวิธีก็เลยเห็นเป็นธรรมดาก็ปล่อย นะก็ลองเดินจิตดู จากคนนี้เข้าไป ก็แค่ว่ามองเห็นก็คือจับ หัวใจของการเดินจิตว่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเพียวตลอดเท่านั้นมีอะไรมากวนหาทางที่จะ ปัดเป่าออกไป ด้วยคำสอนของพระพุทธองค์
ศรัทธาแข็งแรงขึ้นไหมหลวงพ่อ
ฮะ
ศรัทธามันแข็งแรงขึ้นนะคะหลวงพ่อ
ขึ้นเออ เมตตาก็สูงขึ้นเพราะมันมองเห็นตรงนี้ เพราะมันเห็นเมตตาอัปปมาณญา เอานะตรงนี้ก่อนเอาโอ้ตอนนี้ เมตตาเนี่ย เราคนทำบุญทำทานเมตตาเราก็มีอยู่แล้วแหละแต่เมตตาสูงสุดเป็นไงเนี่ยเรายังไม่เข้าใจ และไอ้การเมตตาหรือทานที่เราให้เนี่ยเราให้เราจะโผล่ไปให้สุดหัวใจสุดกำลัง คือต้องการว่าให้ให้หมด หมดใจให้สูงสุด
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
เมตตาเป็นแบบนี้ ที่เราส่งไม่รู้ส่งให้โอ้ใช่ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ที่กลางเป็น เป็นอันนี้ชาวอิตาลีอ่ะ
ค่ะ
กลางเป็นรูปหัวใจครึ่งซีกได้เห็นใช่ไหม
ค่ะ
ยัง
ยัง
คือไม่ไม่ได้เห็นแต่ว่าพอนึกภาพออก
เป็นคนที่ส่งทำอย่างเงี้ยเราให้คนอื่นมาประกบแบบคนไม่
อ่า
คือ
รู้จัก
คือสมมติเราเมตตากวาง เราก็ให้อย่างเนี้ย
ค่ะ
ถ้ากวางตอบรับกวางก็มาเอามาเอาครึ่งซีกมาต่อ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมองรอยยิ้มใจ พอกวางผ่านไปโอ้มันก็มาต่อ ตกลงคลื่นลูกที่หนึ่งคือคนที่มาต่อจากเรา เห็นไหมมีรอยยิ้มไปหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะชื่นใจในฐานะเป็นผู้ เริ่มสตาร์ทให้มีรอยยิ้ม นี่กวางต้องการอีกซีกหนึ่งกวางก็ไปกลางต่อ เพื่อนร่วมโลกก็จะมาแตะกวาง ก็จะเป็นรอยยิ้มนี่คือคลื่นลูกที่สอง อ่ะสมมติคลื่นลูกที่สองเพื่อนกวางก็ต้องการรอยยิ้มเต็มเต็มหัวใจก็ไปกลางต่อ ก็จะเป็นคลื่นลูกที่สาม
ค่ะ
เออมันก็จะไปเรื่อยๆแต่นี้เราในฐานะที่เป็นคนสตาร์ทคลื่นลูกแรก
ค่ะ
โอ้เราเห็นรอยยิ้มเต็มจักรวาลเลย แล้วทั้งหมดเนี่ยมาจากเราเป็นคนสตาร์ท ถ้าใจคิดงี้รู้สึกยังไง
เบิกบานผ่อง
เออ
ค่ะ
แผ่
เห็นไหมเมตตามันก็จะครอบไปทั้งจักรวาล นะ ทั้งหมดเราเป็นคนสตาร์ท นี่คือเมตตาอัปปมาณญาเมตตาสูงสุดเป็นแค่นี้เห็นไหมการให้ไม่ได้ให้สุดหัวใจให้แค่นี้เริ่มสตาร์ทแต่ใช้ปัญญาแค่แนบติดไปด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันจากตรงนี้เป็นตัวสตาร์ทเนี่ยหันกลับไปพระพุทธเจ้าเป็นคนสตาร์ทให้เรา ทำให้เรา โอ้ท่านให้เรามาเป็นคนเริ่มต้นทั้งบุญคุณทั้งอะไรเนี่ยเราเลยศรัทธาท่านสูงสุด เมื่อศรัทธาสูงสุดเกิดในใจเราวิริยะเนี่ยคือ เมตตาอัปปมาณญาที่เราทำ สติกับสมาธิคือเราไปเดินจงกรม
ค่ะ
สามอย่างรวมกันปัญญามันจะผุดขึ้น นี่คือ การทำงานของอินทรีย์ห้าพละห้า เมื่ออินทรีย์ห้าพละห้าทำงานเกิดขึ้น เดี๋ยวปัญญาญาณมันก็จะเห็นตรงนี้เออเข้าใจแล้วเออนี่เข้าใจแล้วมันไม่ใช่มาจากความคิด ความเข้าใจหลายๆอันต่อเป็นจิ๊กซอว์เราเลยเข้าใจทั้งจักรวาล เราเมื่อเข้าใจทั้งจักรวาลเราก็ย้อนกลับเข้ามา แต่นี้เราศรัทธาต่อท่านสูงสุดแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาเมื่อกี้ที่คุยกันเนี่ย พระพุทธบอกพระพุทธเจ้าบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่อยู่รวมกันเนี่ย นิสัยวาสนาแก้ไม่ได้นอกจากท่านองค์เดียวเราเชื่อเลย เพราะฉะนั้นใครจะแสดงมารยาทไม่ดีอะไรไม่ดีเราไม่ถือสาแต่ทุกคนนะที่นี้ที่เข้ามาที่เนี้ยปรารถนาความพ้นทุกข์ เราก็เป็นพวกเดียวกันไปเลย แต่บนพวกเดียวกันเนี่ย มันก็มีเอ่อธรรมชาติที่พอสมควรเป็นแบบนี้ถ้าเกิดมันร้อนละอุอะไรขึ้นมาเอ้ยมันไม่เห็น สัปปยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะวุ่นวายเพราะเราหลุดจากปัจจุบัน พระพุทธเจ้าบอกปัจจุบันเป็นไรก็ให้เราอยู่กับปัจจุบันมันจะรับได้ ถ้าเรา หลุดจากปัจจุบันหมายความว่าอะไร เราไปติดว่าเมื่อเช้านี้มันเย็นตอนนี้ทำไมมันร้อนเราไปเปรียบเทียบกันเมื่อไหร่เราจะทนไม่ได้
ค่ะ
มีการเปรียบเทียบ ตรงนี้กับตรงนู้น เวลานี้กับเวลานู้นเมื่อไหร่เราจะทนไม่ได้ เนี่ยมีการเปรียบเทียบเมื่อไหร่เนี่ยเราจะทนไม่ได้ นั้นพระพุทธเจ้าบอกให้เราอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันไม่เปรียบเทียบกับใครปัจจุบันตรงนี้อยู่ได้ไม่ตายอยู่ได้ก็อยู่แค่นั้นเอง แล้วมีทุกข์เปล่ามีทุกข์ก็แก้ไปที่ปัจจุบันตรงนี้ แค่นั้นเองเอาปัจจุบันตรงนี้ก็นี่ไงไอ้คนนู้นคนนี้มันสับสนวุ่นวายไปหมด พระพุทธเจ้าบอกติดตามนิสัยวาสนาโอ้ท่านว่าอย่างนี้เชื่อท่านเลย ไม่ใส่ใจไอ้ความวุ่นวายตรงนั้น แต่ท่านสอนเราหนักเลยนะตอนที่เราไปโม่เกากูคราวที่แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้านอนนิพพาน เอกคัทธะแปดสิบรูป สร้างเป็นตุ๊กตาเนี่ยมาล้อมพระพุทธเจ้าที่นิพพาน เพื่อนกันแต่ละคนนานๆมาเจอกันทีเฮ้ยเป็นไง คือศพอยู่ตรงนี้แต่นี่ทักทายกันเขกหัวกันมั่ง ก็เหมือนเพื่อนน่ะเพื่อนสนิทอ่ะ เราเดินมาข้างหน้า อุ้ยผ้าหันอะไรว่าไม่สมรวมเลย ตอนนั้นเสียงท่านขึ้นมาในใจเราเลยเสียงพระพุทธเจ้า นิสัยวาสนาทุกคนแก้ไม่ได้นอกจากท่าน ท่านั้นนะเราก็ปล่อยตรงนี้แต่ แต่ทั้งหมดเนี่ยปรารถนาความพ้นทุกข์ไปทางเดียวกัน เราเอาตรงนั้นแหละเป็นเหตุที่เอาจิ๊กซอว์ตัวนี้ที่มาสอน เมื่อไปทางเดียวกันเราก็จะลื่นเริงไปด้วยกัน เมื่อลื่นเริงไปในทางเดียวกันไปด้วยกัน แต่ขณะเดียวกัน มันก็จะไปยึดติดกับธรรมชาติต้องเป็นเหตุและปัจจัยอย่างนี้ น้ำต้องขนาดนี้อากาศต้องเย็นอย่างนี้เห็นไหม นี่คือไปยึดธรรมชาติไม่ให้เป็นอนิจจัง นี่ เมื่อเห็นว่าเราเห็นธรรมชาตินี้เป็นธรรมดา ก็ธรรมชาติเป็นอนิจจังก็มันก็จะปล่อยได้ไม่ยึดธรรมชาติ ตรงนี้ที่คำสอนคือสัพเพธัมมาอัน สัพสัพเพธัมมา
อนัตตา
อนัตตาติคือธรรมทั้งหมดธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเป็นอนัตตา คือเป็นรูปแบบที่ไม่มีอะไรแน่นอน นะเราก็เลยอยู่เหนือธรรมชาติ นี่คือวางธรรมชาตินะปัจจุบันเราเลยอยู่เหนือธรรมชาติ เมื่อเราอยู่เหนือธรรมชาติแล้วเนี่ย จิตที่อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ย มีอะไรมันก็จะมี อีกมิติหนึ่งก็จะมีอะไร มากวนจิต เป็นเสียงร้องของสัตว์เป็นเสียงไก่เสียงอะไรแต่ เป็นแต่จิตมันเปลี่ยนไปด้วยเมตตาที่ขึ้นมาบนนี้ โอ๊ยมันโหยหวนหรืออะไรวะมันจะไปยุ่งเข้าไปหมด ตรงนี้เขาเจ้าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เสียงโหยหวนเสียงร้องเสียงขอความช่วยเหลือมันก็หายไปเลยทุกอย่างเป็นไปตามกรรมจิตมันก็จะจะ เหลือ เหลือจิตที่ยังเป็นจิตเพียวๆที่ปราศจาก สิ่งสิ่งรบกวน สิงสาราสัตว์ไม่มี แต่จิตที่ปราศจากนะมันก็ยังมีความหวั่นไหวของจิตเพราะจิตเราเพิ่งขึ้นมาสดๆเนี่ย มันนู่นนี้มีไหมตรงนั้นไอ้ความหวั่นไหวของจิตที่เขาห่วงหน้าพะวงหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือเหลียวไปเหลียวมาเนี่ยไม่รู้ความเข้าใจกิริยาตัวนี้ไหม เข้าใจนะไอ้กิริยาตัวเนี้ยเหมือนกับเปลวเทียน ที่เปลวไฟอ่ะที่มันมันเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นว่าเออจิตยังไม่นิ่งใช่ไหมล่ะ ตรงเนี้ย นิมิตก็เลยบอกให้ทำสังขารุเบกขาญาณคือให้เป็นปัจจุบันเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวนี้แหละมันนั่นปึ๊ก ไอ้นี่ก็ดับหมด เหลือแต่ จิตหนึ่ง แค่นี้แล้วไปทำต่อ พอเหลือแต่จิตเพียวๆแล้วจิตเขาแสดงตัวยังไงถ้าเราเป็นจิตหนึ่งจริงๆไม่ได้เป็นจิตหนึ่งด้วยสัญญาที่จำเรา จิตก็แสดงตัวต่อไปแล้วตั้งแต่ต้องหาที่สัปปายะแสดงตัวต่อเราเห็นเลยว่าจิตวางตัวยังไง ตรงนี้คือทางเข้ามรรคผลนิพพาน นะหลักในตรงนี้ แล้วก็ไปทำในเมืองก็ไม่ได้ต้องอากาศอย่างเงี้ย ถึงบอกว่าเออที่ภาวนามาถึงระดับนี้แล้วควรจะเข้ามาหาโอกาส ปีหนึ่งมันมีครั้งเดียวเอง ช่วงสองสามเดือนตรงนี้ เพราะอยู่ในบ้านไม่ทางทำได้ไอ้คนนู้นทำเรื่องไอ้คนนี้ทำไอ้นี่ไอ้คนนั้นเรื่องนั้นไอ้นี่ไปข้างบ้านอีกเฮ้ยไม่มีทาง นะความสัพยะไม่เกิดมันก็มาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวข้องกับใคร แต่พอไม่เกี่ยวข้องใครก็ยังมีสัตว์มีอะไรเอ้ยมันก็ออกเมตตาได้ เมื่อเช้าเรายังหลงจิตเลยขนาดเราเจอ มีเสียงโหยหวนของลูกลูกลูกสัตว์อะ เราก็เฮ้ยมันเป็นไรวะค่อยนั่งอยู่ฟัง พอจิตนึกขึ้นได้โทษก็มันเป็นไปตามกรรมยังไม่วางอีก ก็ยังสงสารมันนะมีใครไปรังแกลูกมันเป็นกับลูกสุนัขหรือลูกนกอะไรเงี้ยที่มันร้อง พออากาศมันเย็นในพวกนี้ก็จะร้อง ร้องอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เสียงไปไกลๆมา แต่ใจก็ยังเงียบเข้าไปนี่คือปัญญายังไม่รอบเนี่ยยังไปกังวลด้วยอีกต้องวางเลยแล้วกลับมาที่จิตหนึ่ง แต่แต่หลวงตาบอกเข้าทีเดียวได้ก็พอแล้ว เพราะว่ามันเข้าใจแล้วอะแค่นั้นเอง ปัญญาอยู่ที่ความเข้าใจแต่ความคุ้นชินยังไม่มี มันก็ยัง วอกแวก ตามภาษา ที่เคยเป็นแค่นั้นเอง เข้าใจนะ เนี่ยเห็นไหมฟังที่ดอนเมืองกับฟังที่นี่ที่ที่เนี่ยแค่นี้เข้าใจหมดละแต่ที่ดอนเมืองสิบเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ หรือว่าที่กรุงเทพเทศก็ไปเถอะปาก จะฉีกมันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันก็แค่นี้มีอากาศ surrounding เป็นเป็น เป็นสิ่งแวดล้อมให้ แล้วการพักผ่อนเมื่อคืนนี้มานอนแต่ละคนก็ได้ พักผ่อนได้พอเพียง เพราะมันสงบ เช้ามามันก็เลย สามารถที่จะเดินจิตได้ โอ้จะถามอะไรไหม นะไอ้ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้เมตตาอัปปมาณยาเกิดหันกลับไปพระพุทธเจ้าก็เมตตาเราอย่างเนี้ย ศรัทธาสูงสุดเกิดและทุกอย่าง มันมันจะเดินเองหมด ความลับมันอยู่ที่สองจุดนี้เท่านั้น เอาใครจะทักอะไร เนี่ยธรรมะพอใจมันตรงๆมันสั้นแค่นี้แหละ อืม
ตรงใจค่ะหลวงพ่อ
อืม
หาเองไม่มีทางเจอค่ะ
อืม
ไม่มีทางเจอ ไม่รู้จะสรุปยังไง ไม่รู้เลยนะ
ไอ้ตรงนี้มันต้องอาศัย สติปัญญาครูบาอาจารย์ เราก็ทำเองก็ลำบากเราก็ต้องเกาะตามหลวงปู่มั่นหลวงตามา มันต้องเกาะมา เป็นเป็น อะไรเป็นหลัก เหมือนกับ โครงสร้างเบาๆ แล้วเราก็ทำให้มันแข็งแรง มันก็ต้องอาศัยกันทั้งนั้นแหละ แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกอย่างเงี้ยมันจะต่อกันอย่างเงี้ยได้ห้าพันปี พอห้าพันปีแล้ว มันจะต่อไม่ติด นี่คือคำสอนของพระพุทธองค์ พอต่อไม่ติดหมายว่าพุทธศาสนาหมดจาก โลกไปแล้ว พุทธศาสนาหมดจากโลกด้วย ตรงนี้คือ การเดินจิตแบบ สาวกภูมิ ของท่านหมดแล้ว พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าสาวกภูมิหมดตรงเนี้ยห้าพันปีคือจิตที่จะต่อกันเนี่ยมันจะหมด นี่คือสาวกภูมิส่วน ภาวนาแบบปัจเจก แบบพุทธภูมิอะไรยังมีอยู่นะ ต้องค้นเองมันก็ใช้เวลาอย่างต่ำก็สี่อสงไขยแสนมหากัป แล้วก็แล้วแต่อาจจะไปสิบหกอสงไขยไปแปดอสงไขย โอเคนะ มีอะไรถามอีกไหม เหลือทำเอง
รู้จุดเจ้าของหมดว่าอยู่จุดไหน
สาธุเลยค่ะไม่ค่ะ
ไม่รีบร้อนเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เออถ้าอยู่แค่ปัจจุบันเป็นหลัก
จุดวัน
อยู่แค่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ตรงนี้ไม่ปราศจากความระแวงซ้ายขวา กังวลอะไรปัญญาที่เราเรียนรู้มาก็ไม่ไปกังวลลูกหลาน เป็นไปตามกรรม เราก็มีความปรารถนาดีสูงสุดทำได้แค่นี้ แค่นี้จริงๆ เกินไปกว่านี้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรายังรักระงับไม่ได้เราจะต้องทุ่มเทไปอันนั้นคือเราล้นเกินไป ไม่เป็นปัจจุบัน มันไปห่วงอนาคตเขา เมื่อล้นเกินไปเนี่ย องค์ภาวนาเราก็ไปไม่ได้ นะ มันเป็นเรื่องของความเป็นจริงในโลกใบนี้ ถ้าเราอยู่แค่นี้เข้ามาต่อครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วเราสรุปตรงนี้ได้ เราก็ไปพ้น แต่ถ้าเรามองแค่นี้ให้เนี่ยน้อยไปเราต้องให้ทั้งตัว คือต้องให้เต็มดวงเมื่อไหร่ เราก็ไปไม่พ้น แล้วก็ดึงเข้าไว้ด้วย อีลุงตุงนางนะเพราะตรงนี้แหละโลก เราเข้าใจนะ
นะคะ ก่อนหน้านี้เห็นการบ้านเรื่องนี้เลยค่ะหลวงพ่อที่ที่บ้านแต่ว่า มันเป็น เรื่องสายใยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อืม
กวางมีแมวอายุยี่สิบสองปี
อืม
คูณปีคนก็ประมาณร้อยสี่สิบปี
เออยังไม่พออีกเหรอ
แมวมันต้องอยู่กับแพมเพิร์สเจ้าค่ะ
<laughs> เออก็ว่า
เราต้องคอยมาเปลี่ยนแพมเพิร์สแต่รู้แล้วนะคะว่ามันมันอายุเยอะแล้ว
เออ
แต่คอยตื่นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สคือ <laughs> หลังจากพ่อมีแมวเนี่ย <laughs> แล้วก็อยู่กับคนแก่แล้วก็ พอแม่เขาไปเที่ยวกวางไปทำงานเนี่ยกวางจะรู้เลยว่าช่วงที่กวางไปทำงานแล้วจะกลับบ้านเนี่ยห้าชั่วโมงเนี่ย มีจิตไปคิดว่าเดี๋ยวแมวฉี่หรืออึเนี่ยค่ะ
เออ
มันไม่อยู่กับปัจจุบัน
อืม
แค่นี้ก็
ถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่
เออ
ค่ะหลวงพ่อ
ลงไป จับทางถูกแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ ก็เห็นไหมล่ะมีอะไรก็ทุกข์อ่ะ
แล้วอยู่ อยู่กับป้าที่แปดสิบสามปีด้วย
เออ
หมายถึงว่าแมวแมวแก่กับป้าแก่
เออ
แล้ว ป้าก็ยังไปกวาดใบไม้แต่ว่า
เออ
เขาไม่เห็นแมวร้องเขาก็ไม่จะไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยซึ่งที่ป้าเขาทำอ่ะมันก็อย่างที่หลวงพ่อบอกคือ
เออ
หมายถึงว่าเป็นกรรมของเขาอ่ะคือเขาก็จะได้จับได้แค่ว่าเสียงมีหรือไม่มีถ้าไม่ได้ร้องก็คือไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาก็ทำตามถ้าปัจจุบันที่ผัสสะเขาไง
เจ้าค่ะ
เออก็แค่นั้น
แต่เราอ่ะ พุ่งเกินตัวเจ้าค่ะ
เออก็เราให้ทั้งตัว
ใช่เจ้าค่ะ
ให้หัวใจเผื่อสามอันเลย
สามอัน
หัวใจสามดอกเลย
มี
แทนที่จะอันครึ่งอัน
เจ้าค่ะเห็นเลยว่าถูกเจ้าค่ะแล้วก็ ไม่งั้นมันไปไม่ได้จริงๆเจ้าค่ะ
เออ นั้นพระพุทธเจ้าบอกเอาแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแล้วเราจะไปได้
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเรา ไม่ตัดใจ ต้องให้ทั้งอันต้องทุ่มสักสุดตัวเราก็ไปไม่ได้
ซึ่งเราจะไปเผลอว่าเราใจร้าย
เออ
อันเนี้ยไม่ใช่
เออเพราะต้องศรัทธาสูงสุดก่อนไง
เจ้าค่ะ
แล้วพอศรัทธาสูงสุดได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกคนเป็นไปตามกรรม เราก็จะเอาตรงนั้นมาเป็นคำสอนตรงนั้นมาลงสู่ใจ เออ กรรมของใครมาจากไหนเราไม่รู้ แต่เราให้ได้แค่เนี้ยที่ สูงสุดแล้ว นอกนั้นเป็นไปตามกรรมของแต่ละคน
คือก่อนหน้านี้กวางคิดว่ากวางเข้าใจอันนี้ของหลวงพ่อเพราะว่ามันมีแต่เรื่องโล่งๆโล่งๆมา แล้วพอแชร์เรื่องเนี้ยให้เพื่อนฟังที่ดอนเมืองเพราะว่าเพื่อนมีเรื่องเกี่ยวกับแม่
เออ
ก็มีโจทย์เรื่องนี้มาให้กวางเห็นเลยว่าอ่าเรายังไม่เข้าใจจริง
อืม
แล้วกวางก็เห็นว่าอันที่หลวงพ่อสอนเนี่ย มันเป็น step ที่ละเอียด คือถ้าไม่ย้อนกลับไปมองที่พระพุทธเจ้ามันก็จะกลายเป็นของตัวเองไม่ใช่ของพระพุทธเจ้ามันก็จะกลายเป็นด้วนแล้วก็ไม่ใช่สาวก
เออ
เจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วเอาผ่านไปมันก็จะอยู่สบาย จบยัง เหลือแต่ทำ <laughs> จูเข้าใจไหมเนี่ยตรงนี้
เข้าใจ
ตรงนี้สำคัญนะ แต่ถ้าเรายังตั้งใจที่จะให้เต็มหัวใจหรือเกินหัวใจ ถ้าเรายังให้เต็มหัวใจหรือเกินหัวใจไปให้สามดวงเลยอย่างเงี้ย เราก็ติด
แสดงว่าเรามีตัณหา
เออเออ
อยาก เราอยาก
เออ โอจะทักอะไรจะถามอะไรไหม
ยังครับเหมือน ก็อยู่กับ ลมออกกับตรงนี้ก่อนไปเรื่อยๆ
เนี่ยสำคัญเลยกลับมาอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ ความฟุ้งซ่านอะไรมันก็จะหายไป มันต้องทันด้วย นี่ไงกำลังคิดจะเอ๊ะมันร้องด้วยอะไรว่ามันอะไรไปทำมัน กระจายออกไปแล้ว ไม่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน
ส่วนใหญ่ตอนนี้จูจะดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่าง เฮ้ยทำไมหลวงพ่อเป็นอย่างนี้ว่าเออก็นั่งพิจารณา แล้วก็ตั้งมรรคแล้วก็ดู ก็โอเค
หลวงพ่อดักให้ทุกวิถีทางแล้ว มันล่องจิตว่าจะไปทางนี้ก็ไปตรงนี้จะไปทางนี้ก็ตรงนี้
อืมเริ่มเริ่มปรากฏแล้ว อืม
อ่ะโยมป้ามีอะไรไหม
อ๋อก็ เพิ่งเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็ได้เห็นเมตตาอัปปมัญญาเข้าสู่ใจอะค่ะ ก็คือที่เรียนหลวงพ่อว่ามันมันไม่เห็นอะแต่ว่าเมื่อกี้นี้คุยเรื่องธรรมะกับ คุณเก๋อะค่ะแล้วก็คุยกันเรื่องไอ้ไอ้เมตตาที่ว่าเราให้ไปครึ่งนึงแล้วมีคนรับ แล้วมันก็จะต่อต่อต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออธิบายคุยกันมันก็เหมือนกับ เห็นเห็นปิดแล้วก็เกิดปิติ คือก็รู้ว่าเออเนี่ยเราเห็นแล้วในใจของเรา
อืม
เพราะมันปิติมากน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยก็เลยจะเรียนหลวงพ่อว่า
นี่แหละเมตตาอัปปมาณญา
ค่ะ
แล้วแต่แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้เราอย่างเนี้ย หันหลังกลับไป ทำให้เราเนี่ยศรัทธาต่อท่านสูงสุด มันต้องได้ทั้งเมตตาเมตตาอัปปมาณญาคือเมตตาสูงสุด
เจ้าค่ะ ค่ะ
และศรัทธาสูงสุดต้องเอามาสองอันเลย แล้วตรงเนี้ยมันจะได้สองอัน
เจ้าค่ะ
นะ ได้สองอันแล้วก็ สติกับสมาธิเราเดินจงกรมเอา เดี๋ยวปัญญามันก็จะผุดเอง
ค่ะ
เนี่ยคืออินทรีย์ห้าพละห้า
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ย ปกติของเราเนี่ยเวลาเรา เมตตาใครรักใครเราจะให้หมดหัวใจ
ค่ะ
ให้หมดหัวใจก็ติดล็อกไปครึ่งแล้ว เพราะเขาให้ครึ่งเดียว เนี่ยเราให้เต็มหัวใจเพราะอีกอีกครึ่งหนึ่งถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาเราก็ทุกข์ นะเราให้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเขาเป็นตามไปเป็นไปตามกรรม แต่เมื่อคนที่เรารักมากมีสายใยมาก เราก็จะให้สองสามหัวใจเลยยิ่งเรายิ่งติด หนึบเข้าไปใหญ่ ไอ้ตรงนี้พูดถึงแค่เซกชันส่วนตัวของเราหรือของใครก็ตามถ้าเป็นแบบนี้คนนั้นไม่พ้น แล้วก็ให้เขาสองสามหัวใจ เขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะเขาหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ นะค่อยๆพิจารณาเอาตรงนี้ เพราะทุกคนหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ ไม่ว่าเราจะให้สักกี่หัวใจ เขาก็หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ เขาก็ต้องเป็นไปตามกรรม ตกลงไอ้สองสามหัวใจที่เราให้เกินไปนะ มันก็โยนทิ้งทะเลไปนั่นแหละ
เหมือนกาแฟชะมด
อ่าเรียกแย่ดี
แพงแทบตาย
<laughs> ป่าจะได้มาแทบตายทิ้งขยะ เพราะเครื่องมันรับไม่ได้
ยัดเยียดให้ <laughs> ยัดเยียดให้เขาก็รับไม่ได้
ใช่
เอานะ
นะคะ
ฝ้ายมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะในตรงเนี้ยเดินจิตตรงนี้ไป ตกลงให้เราได้สองสถานะคือเมตตาอัปปมาณญา กับศรัทธาพระพุทธเจ้าสูงสุด จากเงื่อนนี้อภัยได้ ให้จิตมันซึมอยู่ในนี้ แล้วทุกอย่างมันจะตามมาหมด
ก็เห็นเพราะหลวงพ่อพูดก็เลยเห็นว่า อย่างพระพุทธเจ้าเมตตาเราอย่างเงี้ย ครึ่งหนึ่งคือหมายความว่าแล้วเราไปสัมผัสอีกครึ่งหนึ่ง มันก็เหมือนกับท่านน่ะ ให้ให้เราแล้วเราก็สัมผัส แล้วมันก็ออกไปถึงครอบครัวเราเพราะถ้าเรา เมตตาทุกคน แล้วทุกคนก็ออกไปครึ่งหนึ่งมันก็จะแผ่ไปหมดทั้งจักรวาลจากเราสู่ครอบครัวเรา
อืม อืม ใช่
แล้วก็คือมันก็จะต่อๆไปตามที่บอกว่าทุกคนใน
เราไปหาครอบครัวเรานี่คือคลื่นลูกที่หนึ่ง
คือ ค่ะ ก็ยังจากครอบเพราะว่าเริ่มต้นจากท่านให้เราเราถึงมีวันนี้
อืม
แล้วก็ให้ครอบครัวเรา มันก็จะต่อต่อไปตามวาสนาของแต่ละคนมันก็จะแผ่ไปหมดทั้งจักรวาลทั้งสาธุ
อืม ใช่ อืม เอานะเราจะได้กินเราที่
สาธุเจ้าค่ะสาธุ